น่ารักจะไม่มี
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ เย้
เวลาดีนะอย่าทำอะไรช้าๆให้ตรงเวลาเด้อ ไปไหนเนี่ย ต่อรวม ต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
เข้าไปแล้วเหรอ
จะจะเข้าไปแล้วใช่ไหม
พี่ดาวอ่ะเขาตัวเล็กไง
เออ เกิดผ่าน
พูดถึงไม่ค่อยผ่าน
ไปตรงเงิน
ก็ เราก็ต้องการให้เด็กๆได้แสดงศักยภาพให้ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนที่เราซ้อมร่วมกันมา เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณบางคนก็อยู่ถึง สองสาม เดือน บางคนก็หนึ่งเดือน แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ดี เราต้องการทดสอบแล้วก็ให้เขาได้ ได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับ ทีมเกาหลีเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งในระดับ เยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบเก้า เนี่ยเขาน่าจะยังดีกว่าเราอยู่นะครับ แล้วก็ ผมเข้าไปดูในในการพัฒนาของ ของเด็กๆเยาวชนเกาหลีเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโคโวลีกนะครับ ก็เป็นเป็นลีกที่สร้างเด็กๆเยาวชน ของของทีมชาติเกาหลีรุ่นใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็ทำอยู่ครับทีมไทยแลนด์ลีกของเราเราก็มีเด็กๆรุ่นใหม่ที่กำลังสร้างมา แล้วก็ดูอีกทีหนึ่งว่าเรามารวมตัวกันแล้วเราจะพัฒนาไปในในสิ่งที่ดีขึ้นไหม แต่ว่าช่วงนี้ เราพยายามที่จะพัฒนาในทุกรูปแบบนะทั้งร่างกายเรื่องของจิตใจนะครับ ความเข้มข้นทางจิต ความ มั่นคงทางจิต confidence การรับมือกับความเครียด ความกดดัน และความวิตกกังวล อันนี้ก็ก็ดีขึ้นเป็นเป็นลำดับนะครับ ในส่วนของเทคนิคเราก็ต้องการพัฒนาเทคนิคของเด็กๆเยาวชนรุ่นนี้นะครับ ให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นในระดับโลกนะครับ ซึ่งก็มีพี่ๆเนี่ยเป็นต้นแบบเป็นโมเดลให้นะครับเอ่อตอนนี้ก็กำลังที่จะพัฒนากันอย่างเข้มข้น แต่ยังยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็ ต้องการไปทดสอบในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็จะให้โอกาสกับเด็กๆทุกคน ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มเด็กๆเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบเก้า ที่ดีที่สุด ของของประเทศไทยนะตอนนี้นะครับที่เราเลือกสรรมานะครับ อันนี้ก็เป็นแมตช์สำหรับเยาวชน คิดว่าแมตช์นี้น่าก็ก็เป็นแมตช์ของการเรียนรู้ที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกนะครับในโดยเฉพาะ ยู สิบเก้า นะที่เซอร์เบียกับโครเอเชีย เราก็วางแผนที่จะแข่งชิงแชมป์โลกกันแล้วให้ให้ ยู สิบเก้า นะครับแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่ทำการทดสอบ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซียนะครับ ในส่วนของ senior ส่วนของทีมชาติชุดใหญ่ เราก็เพิ่งจะได้มารวมตัวกัน ก็ผมก็ตัดสินใจในช่วง สอง week สุดท้ายว่าถ้านักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ยใครที่เสร็จภารกิจแล้วก็สามารถที่จะไปทัน เราก็จะให้ไปโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ ผมโฟกัสมาที่ Middle Block โดยให้แนนทัดดาว แล้วก็หัตถยาเนี่ยมาช่วย กับกับทีม All Star มันก็จะช่วยทำให้ เซตเตอร์เนี่ยของเรามี confidence มากขึ้น คือมีความเชื่อมั่นถ้าเรามี middle block ที่ดีนะซึ่งภาพโดยรวมการฝึกซ้อมแค่ระยะเวลาสั้นประมาณ สาม วันนะครับ สำหรับชุดใหญ่ที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น โดนพรก็ดีมากนะครับเขาก็มีสภาพร่างกายที่ดี เทคนิคก็ดีเราก็เก็บรายละเอียด แล้วก็การ เล่นทีมเวิร์กแล้วก็แท็กติกในการเล่นนะก็คงจะเน้นมากขึ้นในในช่วงนี้ครับแล้วก็ทดสอบพวกเขาในการที่จะเตรียมตัวไปเล่น วี เอ็น แอล อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับ สำหรับทีม All Star ของเราเนี่ย กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ฝึกซ้อมร่วมกันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยกลุ่มนี้พบว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าซ้อมตามโปรแกรมนะครับความมั่นคงทางอารมณ์เนี่ยมีมากขึ้น สปิริตของแต่ละคนเนี่ยดีขึ้น แล้วก็เรื่องของ team spirit เนี่ยอันนี้ดีนะครับเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อได้เล่นกับนักกีฬาที่มีประสบการณ์ เช่นทัดดาว นุกนิกลงมาเล่นด้วยกัน แล้วก็โดนพรมาเล่นด้วยกันเนี่ยโดยมีโมเมก็ได้มาฝึกซ้อมสักระยะหนึ่งแล้วประมาณสอง week แล้ว ก็กัปตันโมเมก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก พยายามเชื่อมต่อการทำงานร่วมกันระหว่างน้องๆรุ่นใหม่ น้องๆรุ่นกลาง แล้วก็พี่ๆรุ่นใหญ่ ก็ทีมเรา กำลังจะทำทีมให้เกิด ความสมดุลคือการ balance เกิดขึ้น มันอาจจะมีสะดุดติดขัดบ้าง เพราะว่าการ balance เนื่องจากว่า skill แล้วก็ทักษะหรือก็เทคนิคในระดับที่สูงเนี่ยน้องๆบางคนยังทำไม่ได้ ก็เราก็เกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างพี่กับน้องก็ช่วยกันในการพัฒนาคิดว่าแมตช์นี้ครับจะเป็นแมตช์ที่สำคัญเราจะพยายามทำทีมให้ balance ที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เรา ต้อง ดูแลเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรากับเกาหลีเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วการไปแข่งขันคราวนี้เนี่ยทางโคโวแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลี แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลเกาหลีทุกคนก็ ให้การต้อนรับแล้วก็ เตรียมติดตามชมและเชียร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ประสานงานกับทางสถานทูตไทยที่เกาหลีอย่างดีนะครับ ก็จะมีคนไทยที่เกาหลีเนี่ย เยอะมากครับร่วม สองแสน คนนะครับอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ เมืองที่เราไปแข่งเนี่ยฮวาซองเนี่ยก็มีคนไทยอยู่ที่นั่นเป็นเมืองอุตสาหกรรมใหม่นะครับ ก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเทศกาลอาหารไทยมีอะไรต่างๆที่คนไทยก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันในเสาร์อาทิตย์นี้ก็คิดว่าน่าจะ มีความสุขที่ได้ไปเจอกันนะครับ แล้วก็ น้องไอซ์ก็ฉลองวันเกิดไปเมื่อวานนี้ <laughs> ก็น่าจะดีที่ได้ไปเจอแม่เพราะเราทราบแล้วว่าคุณแม่น้องไอซ์ก็อยู่ที่นั่นคิดว่า ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็น่าจะ ประสบความสำเร็จในทุกๆฝ่ายนะครับ ในส่วนของทีมเอง ส่วนของการบริหารจัดการสมาคมเอง แล้วก็ในส่วนของฝั่งเกาหลีนะครับ ที่เขาได้เตรียมการเป็นอย่างดี ทางผู้ว่าเมืองฮวาซอง แล้วก็ทางรัฐบาลทางสปอนเซอร์ เค บี เอส ก็เตรียมตัวอย่างดีมาก โคโวก็เตรียมตัวอย่างดีมาก ในเรื่องของการจัด ที่พักอาหารโรงแรมรวมทั้ง เที่ยวบินไปกลับนะครับ ให้กับทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทางโคโว แล้วก็ทาง เค บี เอส แล้วก็ทางเมืองฮัวซองด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีรวมทั้งสปอนเซอร์ ผู้ให้การสนับสนุนทางฝั่งเกาหลีทุกท่าน และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคม คณะกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาให้ พวกเราได้เตรียมตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมอย่างเต็มที่นะครับ ที่จะพัฒนา ทีมชาติของเราทั้งหมดทั้งสี่ชุดนะครับ มีทั้ง ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู สิบหก ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็คิดว่าในระยะเวลาของการเตรียมแผนของเราเนี่ย เราเตรียมตัวไว้ สิบแปด เดือนนะครับ ก็คือนับตั้งแต่เดือนนี้เลยเหลืออีก สิบแปด เดือนข้างหน้า ที่เราจะวางแผนพัฒนานักกีฬาของเราสำหรับการแข่งขันในปีหน้าก็คือชิงแชมป์เอเชียนะครับ อันนี้ก็เป็น คิกออฟ ประตูที่หนึ่งของเรานะครับ ก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทุกคนนะครับ พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด และทีมเราก็ จะเป็นทีมที่สร้างความสุขให้กับคนไทย แล้วก็จะพยายามเป็นที่หนึ่งในอาเซียน อยู่ในอันดับต้นของเอเชีย และเข้าไปสู่ในระดับโลกให้ได้ครับ
ค่ะก็สำหรับในเกมออสตาไทยเกาหลีนะคะ ก็สำหรับความพร้อมเราก็เพิ่งกลับมารวมตัวกันได้ไม่นานค่ะ ก็มองว่าเป็นความเอ่อเป็นความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีมากกว่าค่ะ ก็เป็นเชิง sport entertainment แต่ว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็จะสู้ให้ได้ดีที่สุดค่ะ ก็ก็เขาก็แค่แบ่งชุดว่าอ่าอ่าชุดนี้จะเป็นชุด young star ชุดนี้จะเป็นชุดชุดใหญ่อะค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะเขาก็อ่าคร่าวๆก็จะได้เล่นทุกคนค่ะ ก็ทุกคนที่ติดไปก็จะได้มีโอกาสลงเล่นทุกค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทัวร์นาเมนต์แรกของทีมชาติไทยในปีนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเตรียมตัวกันมาได้ดีค่ะ ก็ ถือว่าทุกคนพร้อมค่ะ พร้อมสำหรับแมตช์แข่งนี้เอ่อ ก็ยังไม่มีอะไรที่กังวลค่ะ เพราะว่าทุกคนสภาพร่างกายพร้อมแล้วก็ เอ่อแข็งแรงกันค่ะ เพราะว่าฝึกฝึกซ้อมกันมายาวนานค่ะ เป้าหมายกับทีมนะคะก็ เอ่อ ก็จะเอาชนะให้ได้ค่ะ แบบว่าจะเล่นให้สนุกไม่กดดันค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ เอ่อในวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยค่ะ